ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโต หรือ growth hormones นั้น เป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากสำหรับวัยรุ่น และที่สำคัญที่สุดก็คือฮอร์โมนเพศ ซึ่งจะหลั่งออกจากสมองมาเมื่อเราย่างเข้าสู่วัยรุ่น และเมื่อฮอร์โมนเพศเนี่ยไปกระตุ้นในแต่ละเพศ ก็จะทำให้เกิดฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็
สวัสดีครับ
ทุกคนได้เห็นตัวอย่างคนที่ทำไม่ถูกระเบียบไปแล้วเมื่อเช้านี้ใช่ไหม ครูขอเตือนทุกคนเอาไว้ก่อนเลยนะ จงทำตามสิ่งที่ควรจะทำอย่างเคร่งครัด และเหตุการณ์แบบเมื่อเช้านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกเพราะต่อไปนี้ครูจะไม่ใจดีอีกแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เดี๋ยวรอดูนะ
ทุกคนได้เห็นตัวอย่างคนที่ทำไม่ถูกระเบียบไปแล้วเมื่อเช้านี้ใช่ไหม
พูดทุกห้องเลยห้องพูดร้อยกี่เหมือนกันเป๊ะ
เงียบเงียบเงียบ